ค่ะนางลีมาอัปเดตนะคะ อัปเดตอ่า ช่อง YouTube ของตัวเองนะคะพี่น้อง มื้อนี้งานก็ได้ประมาณนี้แหละเนาะค่ะ เฮ็ดหลังคาโอ้บ้านหลังนี้ทรงตาน่ารักเนาะ เป็นตาแพงคัก สวยอยู่ค่ะพี่น้อง เบิ่งช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดค่ะ ลักษณะของการทำหรือการสร้างหรือจั่งใดก็แล้วแต่ช่างนะคะ เพิ่นจะมีวิธีการของไผของมันนะคะ เราจะไปมองว่าผู้นั้นเฮ็ดดีบ่ผู้นี้เฮ็ดดีบ่มันก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ฝีมือช่างแต่ละช่างมันก็แตกต่างกันไป บางคนอาจจะมีไอเดียใหม่ใหม่ไอเดียดีดีก็ได้ เอาสวยงามค่ะ อัปเดตนะคะ อัปเดตบ้าน ทรงโมเดิร์น อยู่อำเภอบุงคล้าค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้เฮ็ดหลังคาสามคนเนาะค่ะสามสามช่าง เพิ่นเฮ็ดหลังคานะคะ อันนี้ใส่เชิงเชิงชายนะคะได้ข้างหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง งานก็กำลังเดินหน้านะคะ มื้อนี้นางลีได้เทพื้นพร้อมนะคะ นี่ค่ะนางลีได้เทพื้นแล้วค่ะพี่น้อง เทพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ อีกมุมนึงนะคะ เพราะว่าใส่เชิงชายแล้วนะคะ อีกฝั่งทางนี้แออนี่ในถังค่ะถ่ายวิดีโอถ่ายไปถ่ายมาเพิ่นก็ใหญ่เป็นเบาแล้วค่ะ ค่ะงานก็ไปได้ซ้ำนี่แหล้วเนาะค่ะ ผ่านไปแค่หนึ่งวันนะคะ อัปเดตอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบิ่งสำหรับผู้ติดตามนางลีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจน้อยๆให้นางลีในเด้อ กดติดตามกันเยอะๆนะคะ ค่ะนางลีสวัสดีค่ะ ลาไปก่อนค่ะ